สวัสดีครับธนาคารออมสุขยินดีต้อนรับครับ วันนี้คุณจะฝากหรือถอนสุขประเภทไหนกันครับ ถ้าฝากก็จะมีแบบออมสุขแบบออมสุขประจำแบบออมสุขพิเศษหรือว่าจะเป็นแบบออมสุขเพิ่มพูนดีล่ะครับ
แล้วมีแบบฝากทุกข์ไหมครับ
ที่นี่เราไม่รับฝากความทุกข์นะครับ ชื่อธนาคารเราก็บอกอยู่แล้วว่าธนาคารออมสุข
แล้วความสุขในบัญชีผมเหลือเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวผมขอดูสมุดบัญชีของคุณได้ไหมครับ ตอนนี้ยอดออมสุขของคุณเหลือทั้งหมด3ครั้งนะครับ คุณต้องการถอนหรือเปล่าครับ ถ้าคุณถอนไปแล้วคุณไม่สามารถนำสุขนั้นมาฝากได้อีกนะครับ คุณต้องการถอนหรือเปล่าครับ
ไม่ดีกว่าครับ
ขอบคุณที่มาใช้บริการนะครับ สวัสดีครับธนาคารออมสุขยินดีต้อนรับครับ วันนี้คุณจะฝากหรือถอนสุขประเภทไหนกันครับ ถ้าฝากก็จะมีแบบออมสุขแบบออมสุขประจำแบบออมสุขพิเศษหรือว่าจะเป็นแบบออมสุขเพิ่มพูนดีล่ะครับ
ผมมาขอถอนสุขครับ
เดี๋ยวผมขอสมุดบัญชีด้วยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ยอดออมสุขของคุณเหลืออีกแค่2ครั้งเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวรบกวนเชิญคุณเดินไปที่แผนกต่อไปนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ
ขอโทษนะครับ มีคนนั่งหรือเปล่า
อ๋อไม่มีครับ ตุ๊กตาน่ารักดีนะครับ
อ๋อ ไอตัวเนี้ยครับ มันนะมีความสำคัญกับผมมากเลยนะ มันเนี่ย เปรียบเสมือนน้องสาวของผมเลย แล้ววันเนี้ย ผมก็จะเอาไอ้ตัวเนี้ยแหละ ไปให้น้องสาวผม เออ แล้วคุณล่ะ
เออคือผม ครับผมขอยกเลิกการถอนส่งนะครับ ผมขอยกเลิกการถอนส่งนะครับ
คุณครับ ผมเคยบอกคุณไปแล้วไม่ใช่หรอครับ ว่าถ้าคุณถอนสุขไปแล้วคุณไม่สามารถนำสุขนั้นมาฝากได้อีก บางสิ่งบางอย่างมีค่า มันก็สูญเสียไปด้วยความไม่ได้ตั้งใจ คุณว่าจริงไหมครับ ทีนี้คุณรู้แล้วใช่ไหมล่ะครับ
เป็นไรไปวะ ไม่สบายใจใช่ไหม เรื่องมันก็ผ่านมาตั้งนานแล้วอะ อย่าไปคิดมากเลยวะ
สวัสดีครับธนาคารออมสุขยินดีต้อนรับครับ วันนี้คุณจะฝากหรือถอนสุขประเภทไหนกันครับ ถ้าฝากก็จะมีแบบออมสุขแบบออมสุขประจำแบบออมสุขพิเศษหรือว่าจะเป็นแบบออมสุขเพิ่มพูนดีล่ะครับ
ผมมาขอถอนสุขครับ
เดี๋ยวผมขอสมุดบัญชีของคุณด้วยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ยอดออมสุขของคุณเหลือแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ แต่เมื่อวาน เวลาตอนเที่ยงคืนมีคนโอนสุขมาให้คุณด้วยนะครับ
ใครเหรอครับ
ทางเราไม่สามารถให้ข้อมูลกับลูกค้าได้จริงๆครับ
บอกผมมาหน่อยครับว่าใคร
ทางเราไม่สามารถให้ข้อมูลกับลูกค้าได้จริงๆครับ เดี๋ยวเชิญคุณไปที่แผนกต่อไปนะครับ
คุณจิตรภาณุครับ ตอนนี้เราได้ทำการถอนสุขให้คุณเรียบร้อยแล้ว ขอเชิญทางนี้ด้วยนะครับ
เออไม่กลับบ้านอีกเหรอวะ
ยังวะ อยากเก็บภาพบรรยากาศเก่าๆไว้อะ
อืม นี่ก็ปัดฉิมแล้วเนาะไม่รู้อีกนานเท่าไหร่เราจะได้เจอกันวะ
เออ มีอะไรจะให้
เฮ้ยแบงค์มานี่ดิ
เออไว้ก่อนวะ เฮ้ยนี่มึงยังไม่จบอีกเหรอวะ
เออกูยังไม่จบก็มึงมายุ่งกับน้องเขาทำไมวะมึงก็รู้ว่าน้องกูเป็นอะไรกัน
ก็กูบอกแล้วกูไม่ได้เป็นอะไรกับน้องเขา
เฮ้ยอะไรวะ
แล้วมึงอะไรล่ะ
เอ้าคุณคนวันนั้นนี่มาถอนความสุขอีกแล้วเหรอครับ
เปล่าครับผมเพิ่งกลับมา
อืม เอ๊ะแล้วนี่รูปคุณกับใครครับเนี่ย
อ๋อรูปผมกับเพื่อนนะฮะ
ดูคุณกับเพื่อนคุณสนิทกันมากเนาะ
ใช่ครับเราสนิทกันมาก สนิทกันมานานแล้วครับ จนกระทั่งวันนั้น
ถ้าไม่สบายใจก็ไม่ต้องเล่าก็ได้ครับ
เออแล้วเรื่องน้องสาวผมนะครับ
อ๋อน้องสาวผมมาเหรอ ก็ตั้งแต่ผมเอาของขวัญไปให้เธอในงานวันเกิด เธอก็ดีใจมากครับ แต่คุณรู้ไหม ก่อนที่จะมาธนาคารเนี่ย น้องผมอ่ะได้เสียไปก่อนวันเกิดของเธอ และครั้งเนี้ย จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วครับที่ผมจะกลับมาหาเธอ ผมจะขอเก็บความสุขของผมเอาไว้เพื่อตัวเองสักครั้งหนึ่ง เผื่อวันหลังผมมีความสุขกับเรื่องเรื่องหนึ่ง ผมจะได้กลับมาหามันได้ไงครับ คนเราอ่ะเวลามีความสุขหรือมีความทรงจำอะไรบางอย่างเนี่ย เรามักจะจดจำมันอย่างยาวนานนะครับ แต่เวลาของมันช่างสั้นเหลือเกิน คุณว่าจริงไหมครับ
สวัสดีครับธนาคารออมสุขยินดีต้อนรับครับ วันนี้คุณจะฝากหรือถอนสุขประเภทไหนกันครับ ถ้าฝากก็จะมีแบบออมสุขแบบออมสุขประจำแบบออมสุขพิเศษหรือว่าจะเป็นแบบออมสุขเพิ่มพูนดีล่ะครับ
ผมจะมาปิดบัญชีครับ
คุณแน่ใจแล้วเหรอครับว่าจะปิดบัญชีนี้จริงๆ
ผมแน่ใจแล้วครับ
เดี๋ยวผมขอสมุดบัญชีของคุณด้วยนะครับ อืมแต่บัญชีของคุณ ยังเหลือยอดออมสุขอีกครั้งเดียวนะครับ คุณจะไม่ใช้มันเหรอครับ
ไม่ล่ะครับ ผมอยากเก็บมันไว้ในความรู้สึกของผมมากกว่าครับ
ตกลงครับ เดี๋ยวทางเราจะดำเนินการปิดบัญชีให้คุณนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เก็บไว้ในความทรงจำของคุณนะครับ โอกาสหน้าคงได้ใช้บริการจากคุณอีกนะครับ ขอบคุณครับ
เพราะความสุขบางอย่างมันไม่ได้เกิดจากตอนที่เรามีความสุขเสมอไป บางทีก็เกิดจากความทุกข์ ที่มันยังทำให้เราได้รู้ว่า ในความทุกข์นั้นมันยังทำให้เราได้ยอมรับ และมีความสุขไปพร้อมกับมัน ถึงแม้สิ่งของจะเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา แต่ความรู้สึกมันไม่เคยเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย ให้มันเป็นเพียงความทรงจำในความรู้สึกดีๆ ตลอดไป
หยิบเอาภาพที่เรากอดคอด้วยกันได้แต่ยิ้มกับมันด้วยความชื่นใจและก็ยังเสียดายกับการสูญเสียเธออยู่เรื่อยมา ได้ยินเสียงบทเพลงที่เธอชอบฟังและทุกครั้งก็ยังแอบมีน้ำตายิ่งเวลารู้สึกไม่มีไม่เหลือใครอยู่ตรงนี้ ขอบฟ้าที่เรานั่งมองคราวนั้นยังมีความหมาย ต้นไม้ลำธารยิ่งมองยิ่งคิดถึงเธอมากมาย ชีวิตที่มันขาดเธอวันนี้ยังเดินต่อไป แค่ได้คิดถึงก็เป็นสุขใจ